สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ อะไรนะครับไม่ได้รีวิวงานซ่อมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น สินค้าในวันนี้ก็คืออะไหล่ของถังต้มน้ำนะครับ Howard นะครับ ใช้ได้ทั้งรุ่นถังเล็กและรุ่นถังใหญ่นะครับผมตัวนี้เป็นเทอร์โมสตัทนะครับผม อของ Howard นะครับก็ของแท้นะครับผมก็พอดีของเพิ่งเข้า นะครับก็เลยนำมารีวิวกันนะครับผมก็ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ราคาอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมตัวนี้ ค่าส่ง สี่สิบบาทนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ของเราเข้ามาประมาณยี่สิบตัวนะครับผมตอนนี้ขายไปแล้วสิบนะครับเหลืออีกสิบตัวนะครับผมก็ ขอบคุณลูกค้าทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ช่องลูกค้าทางช่อง Facebook นะครับนะครับก็ ตอนนี้แล้วก็ขายไปก็ นะครับแต่ว่าสินค้าก็จะมีมาเข้าเป็นรอบๆนะครับบางรอบก็จะทิ้งช่วงนานนิดหนึ่งนะครับผม ก็ตัวนี้เรานำเข้ามาเองเลยนะครับผมจากประเทศจีนนะครับก็ สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ สั่งซื้อกันมาทางช่องทางไลน์นะครับผมทักไลน์มาแล้วก็ทิ้งข้อความไว้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง ถ้าเป็น ช่องทางการโทรนะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้รับนะครับผม ก็ นะครับติดต่อทางไลน์แล้วก็ทิ้งข้อความไว้ว่าเออจากช่อง YouTube นะครับจะสั่งอะไรตัวไหนนะครับแล้วก็ทิ้งเมสเสจไว้นะครับ อ่า จะสอบถามนะครับก็ให้ติดต่อทางไลน์นะครับตอนนี้ถ้าเป็นกล่องข้อความทาง YouTube เรา อาจจะ ตอบได้ไม่หมดทุกคำถามนะครับ ก็ตอนนี้จะติดต่อช่องทางเราก็คือทาง ไลน์ ไอ ดี นี้เลยนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับทริปรีวิวอะไรนะครับเทอร์โมสตัทถังต้มน้ำ Howard นะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณครับ